สิ่งดีๆที่อยากมอบให้ ไม่ใช่แค่ความสุขใจ แต่พาคุณห่างไกลโรคภัย กับเรา Arokaya Variety
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Arokaya Variety ครับ ผมประวิชยาแดงเรือนรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการ คุณผู้ฟังครับ รายการ Arokaya Variety ไม่ได้มีเพียงความบันเทิงเท่านั้น แต่ยังมีสาระดีๆที่จะพาคุณผู้ฟังให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเรา ด้วยการรู้เท่าทันและป้องกันไว้ก่อน โดยทางรายการนะครับมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ นายแพทย์เกรียงศักดิ์วัฒนาศิรกุล แพทย์ประจำเกรียงศักดิ์การแพทย์ เป็นที่ปรึกษาประจำรายการครับ คุณผู้ฟังครับ การมีความรู้สึกวิตกกังวลเป็นบางครั้งถือเป็นเรื่องปกติครับ แต่หากความรู้สึกนี้ขัดขวางการใช้ชีวิตประจำวันของคุณผู้ฟัง หรือทำให้เกิดอาการไม่สบายใจ ไม่สามารถมีสมาธิจดจ่อกับสิ่งที่ทำได้ นั่นอาจแสดงว่ากำลังเป็นโรควิตกกังวลครับ หัวข้อที่จะนำมาพูดคุยในวันนี้นะครับ ก็เป็นหัวข้อเกี่ยวกับโรควิตกกังวลครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันในรายละเอียดนะครับ ให้เราไปฟังเพลงกันก่อนครับ
ฟังแมมโบชาชาชา เพลงเพลิงพาร่าเริงรม ใครมีความทุกข์ระทม ปล่อยอารมณ์แล้วฟังเพลงสิทัน ฮาเฮฮาชาชาชา แมมโบพาจิตเบิกบาน มาบันเทิงเริงสำราญ สนุกสนานทุกคลายใจชื่นช่ำ
อยากจะฟังเสียงเพลงให้ใจครื้นเครงเพลงนำ บอกให้ฟังสักคำตัวฉันจะทำฉันใด
จงลืมความทุกข์ตัวเอง มาฟังเพลงกล่อมดวงใจ เพลงจะพาอารมณ์ไป สู่สุขใจในแมมโบชาชาชา ฟังแมมโบชาชาชา เพลงเพลินพาราเริงรม ใครมีความทุกข์ระทม ปล่อยอารมณ์และฟังเพลงสิทัน ฮาเฮฮาชาชาชา แมมโบพาจิตเบิกบาน มาบันเทิงเริงสำราญ สนุกสนานทุกคลายใจชื่นช่ำ
อยากจะฟังเสียงเพลงให้ใจครื้นเครงเพลงนำ บอกให้ฟังสักคำตัวฉันจะทำฉันได้
จงลืมความทุกข์ตัวเอง มาฟังเพลงกล่อมดวงใจ เพลงจะพาอารมณ์ไป สู่สุขใจในแมมโบชาชาชา
คุณผู้ฟังครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าโรควิตกกังวลเกิดจากสาเหตุอะไรและโรควิตกกังวลเหมือนหรือแตกต่างกับโรคซึมเศร้าอย่างไร คุณผู้ฟังครับให้เรามาเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมกันครับในช่วงรู้ไว้ใช่ว่าครับ
รู้ไว้ใช่ว่า
คุณผู้ฟังครับความวิตกกังวลนะครับเป็นความรู้สึกวิตกหรือไม่สบายใจซึ่งเป็นกลไกการตอบสนองตามธรรมชาติของร่างกายที่มีต่อความเครียดครับทำให้คนเรารู้สึกตื่นตัวมากขึ้นและพร้อมที่จะตอบสนองต่อเหตุการณ์ที่จะทำให้เกิดความเครียดแต่โรควิตกกังวลนะครับมีความแตกต่างจากความรู้สึกวิตกกังวลโดยทั่วไปก็คือ ผู้ป่วยจะมีความรู้สึกกลัวหรือกังวลมากเกินไปครับรวมทั้งควบคุมสมาธิได้ยากขึ้นและไม่สามารถปล่อยวางหรือเลิกคิดถึงสิ่งที่กังวลได้เลยจนคล้ายกับอาการย้ำคิดย้ำทำครับ โดยโรควิตกกังวลสามารถแบ่งได้เป็นหลายประเภทดังนี้นะครับ หนึ่ง โรควิตกกังวล ผู้ที่เป็นโรคนี้นะครับมักจะมีความกังวลที่ส่งผลต่อชีวิตประจำวันอย่างเรื้อรัง สอง แพนิคนะครับหรือโรคตื่นกลัวผู้ป่วยกลุ่มนี้นะครับมักมีอาการตื่นตระหนกต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยไม่มีเหตุผลครับ สาม โรคกลัว เป็นโรคที่ผู้ป่วยจะเกิดความกลัวอย่างรุนแรงต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งที่ปกติมักไม่ทำให้เกิดอันตรายครับ สี่ โรคกลัวหรือกังวลต่อการเข้าสังคม ผู้ป่วยจะมีความรู้สึกไม่สบายใจอย่างรุนแรงนะครับ เมื่อต้องมีปฏิสัมพันธ์กับสังคม หรือกับกลุ่มคนจำนวนมาก ซึ่งมักจะทำให้เกิดพฤติกรรมหลีกเลี่ยงการเข้าสังคมตามมาครับ ห้า โรคกลัวต่อการแยกจาก ผู้ป่วยจะมีความรู้สึกกลัวเมื่อต้องแยกจากหรือออกห่างจากบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับ เช่น พ่อแม่ เพื่อนสนิท หรือคนรักครับ หก โรคย้ำคิดย้ำทำ ผู้ป่วยจะมีอาการคิดและทำบางอย่างซ้ำๆ เพื่อลดความกังวลต่อสิ่งนั้นนะครับ คุณผู้ฟังครับ โรควิตกกังวลเป็นโรคที่พบได้ทั่วไปนะครับ โดยศูนย์ป้องกันและควบคุมโรคได้ประมาณตัวเลขไว้ว่าประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรนะครับ จะเป็นโรควิตกกังวลในช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิต โดยผู้หญิงนะครับ มีแนวโน้มที่จะเป็นโรคนี้มากกว่าผู้ชายถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ และผู้ป่วยส่วนมากนะครับ มักเริ่มมีอาการของโรคนี้ตั้งแต่ในช่วงวัยเด็กครับ โดยอายุเฉลี่ยของการเริ่มเป็นโรคนี้นะครับ จะอยู่ที่ สิบเอ็ด ปีครับ คุณผู้ฟังครับ คงพอเข้าใจระหว่างความรู้สึกวิตกกังวลกับโรควิตกกังวลว่าแตกต่างกันอย่างไรแล้วนะครับ แล้วอะไรล่ะครับ คือสาเหตุหรือปัจจัยที่ทำให้เกิดโรควิตกกังวล ให้เรากลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงถัดไปนะครับ ช่วงนี้ไปฟังบทเพลงที่เตรียมมาฝากคุณผู้ฟังกันก่อนกับช่วงบทเพลงจากใจครับ
บทเพลงจากใจ
โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไป จะได้สบาย สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวซึมเศร้าทุกคนเราทนมัน โลกคือละคร อย่าเอาเลย สุขทุกข์ยังเคยรักและเป็นเช่นกัน ปล่อยไปตามบุญ และกรรมบันดาล อย่ามัวสงสารยิ้มสู้มันเป็นไร เชิญสำราญร่วมเบิกบานดวงใจ ลืมทุกข์ไป ทำให้ใจเริงรื่นสุขกันเถิดดี อย่ามัวรีรอ อย่าทำหน้างอยิ้มนิดพอ ใจชื่น ชีพจะดำรง อยู่ยงคงคืน ต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไปจะได้สบายสุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวสมเศร้าทุกคนเราทนมัน โลกคือละคร อย่าเอาเลย สุขทุกข์ยังเคยรักและเป็นเช่นกัน ปล่อยไปตามบุญ และกรรมบันดาล อย่ามัวโศกสันยิ้มสู้มันเป็นไร ลืมทุกข์ไป ทำให้ใจ เริงรื่นสุขกันเถอะดี อย่ามัวรีรอ อย่าทำหน้างอยิ้มนิดพอใจชื่นชีพใจดำรง อยู่ยงคงคืน ต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไป จะได้สบาย โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไป จะได้สบาย
คุณผู้ฟังครับชีวิตของคนเรานั้นนะครับต่างก็มีช่วงเวลาที่แตกต่างกันบางครั้งสุขบางครั้งทุกข์เหมือนในบทเพลงนะครับที่ได้เปิดไปสักครู่แต่อย่าให้เราอยู่กับช่วงเวลาแห่งความทุกข์นานนะครับ ดังนั้นนะครับในบทเพลงจึงได้บอกกับเราว่าให้ลืมความทุกข์นะครับเพื่อจิตใจของเราจะมีความสุขครับ คุณผู้ฟังครับให้เรามาพูดคุยกันต่อนะครับกับสาเหตุของโรควิตกกังวลกันครับมีปัจจัยหลายอย่างนะครับที่สามารถทำให้เกิดโรควิตกกังวลขึ้นได้โดยส่วนมากนะครับมักเกิดจากประสบการณ์ส่วนตัวหรือปัจจัยทางพันธุกรรมนะครับที่ยังระบุไม่ได้ดังนั้นนะครับเด็กที่มีพ่อแม่เป็นโรควิตกกังวลจึงมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคนี้มากกว่าเด็กทั่วไปได้ นอกจากนี้นะครับความเครียดหรือเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนต่อจิตใจผู้ป่วยก็เป็นสาเหตุของโรควิตกกังวลได้นะครับเช่นการเสียชีวิตของคนที่รักการต้องพรากจากครอบครัวการมีสภาพครอบครัวที่ไม่อบอุ่นหรือชอบใช้ความรุนแรงการถูกกลุ่มเพื่อนรังแกหรือมีเหตุการณ์ความผิดพลาดในอดีตนะครับที่ทำให้รู้สึกฝังใจจนกังวลว่าจะเกิดขึ้นอีกสาเหตุเหล่านี้นะครับเป็นตัวอย่างของเหตุการณ์ที่สามารถทำให้เกิดโรควิตกกังวลได้ในผู้ป่วยหลายคน แต่ก็ไม่ใช่ผู้ป่วยทุกคนนะครับ ที่เมื่อพบกับเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจแล้ว จึงกลายเป็นโรควิตกกังวลกันหมด เพราะในบางช่วงเวลาของชีวิตนะครับ อาจมีปัจจัยบางอย่างที่สามารถทำให้คนเป็นโรควิตกกังวลได้ เช่น ความเครียดจากงาน การเปลี่ยนแปลงของสภาพครอบครัว ปัญหาด้านความรักครับ คุณผู้ฟังครับ ส่วนโรคซึมเศร้ากับโรควิตกกังวลนั้นมีความสัมพันธ์กันอย่างไร โรคซึมเศร้ากับโรควิตกกังวลนั้นนะครับ มีความแตกต่างกัน แต่ก็มักจะพบว่าผู้ป่วยโรควิตกกังวลอาจเป็นโรคซึมเศร้าร่วมด้วยได้ และมีผู้ป่วยโรคซึมเศร้าประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรควิตกกังวลด้วยเช่นกัน โดยความแตกต่างของสองโรคนี้นะครับ หากอธิบายง่ายๆก็คือ อาการของผู้ป่วยโรคซึมเศร้านะครับ จะเป็นไปในทางเกี่ยวกับความเศร้า ไม่มีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตอยู่ มองไม่เห็นคุณค่าของตนเอง และรู้สึกแย่กับตนเองอยู่เสมอ จนทำให้มีผลข้างเคียงออกมาเป็นพฤติกรรม ซึ่งคล้ายคลึงกับผู้ป่วยโรควิตกกังวลนะครับ เช่น มีปัญหาด้านการนอนหลับ มีพฤติกรรมก้าวร้าว แยกตัวออกจากสังคมและกลุ่มเพื่อน มีปัญหาเรื่องการกิน อยากฆ่าตัวตายครับส่วนผู้ป่วยโรควิตกกังวลนั้นมักจะมีใจจดจ่อไปกับเรื่องที่กังวล และหวาดกลัวว่าจะเจอความผิดหวังครับ อีกทั้งผู้ป่วยบางรายนะครับ มักมีใจกระตุ้นให้ตนเองอยากต่อสู้ เพื่อหลุดพ้นไปจากสิ่งที่กังวลมากกว่าการอยู่กับความเศร้าหมอง แบบผู้ป่วยซึมเศร้าครับ ซึ่งผลจากโรคดังกล่าวนะครับ ก็สามารถทำให้คุณภาพชีวิต สมาธิและสภาพจิตใจของผู้ป่วยแย่ไปด้วย จนไปสัมพันธ์กับอาการของโรคซึมเศร้าที่อาจทำให้ผู้ป่วยรู้สึกว่าตนเองไม่ดีพอสำหรับใคร และทำให้ผู้อื่นผิดหวัง จนในที่สุดก็อยากยอมแพ้ครับ ไม่อยากที่จะอดทนเผชิญกับความกลัวและความกังวลที่หนักอึ้งอีกต่อไป และอาจตัดสินใจจะฆ่าตัวตายครับ การรักษาโรควิตกกังวลที่ดีที่สุดก็คือ การไปพบจิตแพทย์หรือหานักจิตบำบัดนะครับ เนื่องจากโรควิตกกังวลมักเป็นโรคที่เรื้อรัง อาจยากที่จะหายขาดได้ และจะต้องมีการปรับความคิดและพฤติกรรมของผู้ป่วยใหม่ผ่านการให้คำปรึกษา การให้คำอธิบายสถานการณ์ที่ผู้ป่วยเป็นกังวลอย่างหนัก การทำจิตบำบัด และการรักษาด้วยยาครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ฟัง การรักษาผู้ป่วยโรควิตกกังวลนั้น ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ด้วยยานะครับ หากจิตใจของผู้ป่วยรวมถึงสภาพแวดล้อมตัวผู้ป่วยยังคงบีบบังคับ สร้างความกดดัน และมีปัญหาเดิมๆให้ผู้ป่วยเกิดความวิตกกังวลอีก เพราะฉะนั้นนะครับ ผู้ป่วยจึงจำเป็นต้องได้รับการบำบัดทางจิตใจ และมีการปรับเปลี่ยนทักษะการปรับตัวเข้ากับปัญหาอย่างถูกต้อง เพื่อให้รับมือกับความวิตกกังวลในใจได้ดีขึ้นครับ คุณผู้ฟังครับ หวังว่าสาระที่นำมาพูดในวันนี้นะครับ จะสามารถช่วยให้คุณผู้ฟังรับมือกับความวิตกกังวลในการดำเนินชีวิตได้ดียิ่งขึ้นครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ ฮันเนสด็อก ครับ
ครั่นครืนดังเพลงสวรรค์ วิมานคนทันลั่นฟ้ามาไกล เทพบุตรนางฟ้าไทยโอบกอดกันพลิ้วไปพลิ้วไปพร้อมกับเสียงเพลง สุขครานผ่านฟลอเฟื่องฟ้า ร้อนแรงลีลาที่ลาและเร่ง ปลื้มดื่มด่ำตามเสียงเพลงสนุกกันครื้นเครงเพราะรถประเลงปลุกใจ โลกถูกเวียงวือไปวิมานสำเริงสำราญผ่านอโศกสถานไกล เทพบุตรนางฟ้าไทยยืงกรายเต้นไปย้ายไปโยกมา โอทิพย์สุธาสวรรค์ วิมานคนทันสุขสันต์เริงรา หลับจะอยู่ในนิทราตื่นอยู่ในควันตาฝันฟ้าเฟื่องฟลอใช้ไหล ครั่นครืนดังเพลงสวรรค์ วิมานคนทันลั่นฟ้ามาไกล เทพบุตรนางฟ้าไทยโอบกอดกันพลิ้วไปพลิ้วไปพร้อมกับเสียงเพลงสุขครานผ่านฟลอเฟื่องฟ้า ร้อนแรงลีลาที่ลาและเร่ง ปลื้มดื่มด่ำตามเสียงเพลงสนุกกันครื้นเครงเพราะรถประเลงปลุกใจ โลกถูกเวียงวือไปวิมานสำเริงสำราญผ่านอโศกสถานไกล เทพบุตรนางฟ้าไทยยืงกรายเต้นไปย้ายไปโยกมา โอทิพย์สุธาสวรรค์ วิมานคนทันสุขสันต์เริงรา หลับจะอยู่ในนิทราตื่นอยู่ในควันตาฝันฟ้าเฟื่องฟลอใช้ไหล
คุณผู้ฟังครับช่วงเวลารายการของเราใกล้จะหมดแล้วล่ะครับทางรายการของเรามีหนังสือเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพหนังสือเล่มเล็กๆที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้ถึงความหมายของคำว่ารักและคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญา รวมไปถึงบทเรียนทางไปรษณีย์และอื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกอัศจรรย์ใจกับข้อคิด คำสอนและแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ไม่เคยพบมาก่อน ซึ่งอาจทำให้คุณผู้ฟังพบคำตอบที่แท้จริงในหลายๆด้านของชีวิตครับ และสำหรับผู้ที่เรียนจบบทเรียนแล้วนะครับ เรามีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วย ทั้งหมดนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ เพียงแค่ติดต่อเข้ามาหาเรานะครับ เขียนและส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปนหนึ่งสามหนึ่ง ปนจเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ ห้าศูนย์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  หรือที่ทางอีเมลนะครับ วี โอ พี แอท วอยซ์ออฟพีซ ดอท โอ อาร์ จี หรือโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ และช่องทางใหม่ของเรานะครับ ก็คือ ไลน์ Official นะครับ ที่ แอท Voice of Peace อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ คุณผู้ฟัง วันนี้ขอหนุนใจคุณผู้ฟังทุกท่าน ด้วยข้อความจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ที่ว่า จงละความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย สำหรับวันนี้ผมประวิชยาแดงเรือนพร้อมด้วยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติ ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วล่ะครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
ในวันที่ต้องร้องไห้เมื่อใจสิ้นหนทาง ไม่มีแรงจะเดินอีกต่อไป พระเจ้าเป็นทุกคำตอบและทรงอยู่ไม่ไกล แค่เพียงยอมเปิดใจให้พระองค์ เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์ เมื่อวันที่สิ้นหนทางแค่วางภาระลง พระองค์จะดูแล ไม่ห่างไกล กราบทูลได้ทุกๆอย่างพระองค์ทรงเข้าใจ มอบทุกๆสิ่งไให้พระองค์ เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์ เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์ เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์ ชีวิตคือความหวัง ในพระองค์